สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ โต้เหมือนเดิม มาวันนี้เราจะมาเล่นกันจากคลิปสอนเมื่อวาน คราวที่แล้ว อ่า มาครับเริ่ม เพลย์เลยนะครับ connect ไปแล้ว มันน่าจะมีเปลี่ยน display ตอนดาวน์โหลดบ้างนะ รูปเดิมๆตลอดเลย เห็นเขาเล่นกัน ผมไปแอบดูคลิปเขาเล่นมา มันก็เป็นหน้าโหลดเหมือนเดิมตลอด เปลี่ยนใหม่สักหน่อยก็จะดี patch ถ้ามี patch หน้าก็คงจะเปลี่ยนแหละ มาเข้ายังไงต่อละเนี่ย Camping Camping Classic เราต้องเข้าอะไรวะ Camping อ่ะ โหลดโหลดเอานี่มันเล่นตะลุยด่านอย่างนั้นเหรอ Finding result หาทีมเหรอ อ้าวไม่ได้กดอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย มัน connect ให้เลยอะ connect อะไรวะ Pilot loadout อ๋อ นี่เลือก เลือกตัวละครปะ เอาเป็นผู้ชายต้องเอาไอ้นี่ เท่ดี Assassin Combat Back โอ้โห เลเวลหนึ่งกัน <laughs> มีแต่เลเวลหนึ่ง ไททัน ไททันตัวไหนดีอะ Vortex Regen Booster คนไหนอีกแล้วอะ อะไรวะ คือหาห้องให้เราเหรอ เอ้าเริ่มแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนฝั่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย โห ฝั่งนู้นมันเก่งอะฝั่งนี้มันเลเวลหนึ่งอะ Personal Status Time ศูนย์ Overview ไม่เคยเล่นเลย Killing ไม่เคยฆ่าเลย
All personnel,
Pilot Weapon
this is Vice Admiral Grace.
Weapon ไม่มี
We have a rare opportunity to destroy an entire militia fleet.
เตรียมตัวสู้ แล้ว
We know these terrorists are almost out of fuel, but desperation will make them unpredictable.
Option
Do not underestimate them. They can't run far, and they will most likely hit a target soon in the next few hours.
เสียง อะไรอ่ะ โอ้ เสียงไม้ไอ้นี่นี่ว่า
Spyglass will fill you in.
ปิดไม้แม่งเลย
Titan pilots, you will be assigned to dropships at all potential targets.
In the Yuma system. A heavy patrol rotation will be maintained at all sites.
โอ้ เลเวลหนึ่งเล เวลหนึ่งนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
Militia forces, you will deploy to the ground and ensure that the air defense turrets remain online.
อ๋อ โอเคโอเค
You are cleared weapons free for this operation.
เฮ้ย
Stay vigilant.
มันย่อเป็น Windows ได้ไงอ่ะ
Briggs out.
เมื่อกี้ผมคลิกขวานะครับ ดูข้อมูลตัวเอง มันเป็น Windows อ่ะ เฮ้ย โอเค ขอโทษทีนะครับ โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เมื่อกี้ไปคลิกขวานะครับ เป็นการดูประวัติของตัวเองนะครับ เห็นไหม มันจะเขียนอยู่ข้างล่าง เมาส์สองก็คือคลิกขวา View Profile ไม่ถามไม่ไม่ถงไม่ถามอะไรเลยอะ คลิกขวาปุ๊บไปเลยอะ โอเค ลุย ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยเล่นด้วยดิ ผมใช้เน็ตอันนี้นะครับ สาม บี บี Fiber Optic สามสิบสอง เมก ก็คือมันก็แรงแต่ในไทยอะ ไม่รู้ไปต่างประเทศโซนเอเชีย จะไหวหรือเปล่า โหลดนานแล้วเนี่ย หรือเครื่องเราช้าวะ อ๋อ นี่ไง Display Download ข้างในเกมก็คงจะเป็นด่านที่เราเลือกใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ มา อ้าว เมื่อกี้เจ็ดทับแปด
In space, fuel is life, and the militia fleet is running low.
คน
Only seven planets in the Yuma system can replenish a fleet of that size.
เราอยู่ ฝั่ง ไอ เอ็ม ซี นะครับ ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไร ด้วยสิ
This is one of them. We've set up turrets like this one, just in case the militia decide to pay this site a visit. That's Charlie, this one's Bravo. Bravo, give me a sit rep.
นี่เราเล่นกับเขาหรือเล่นกับคอมวะเนี่ย
Bliss, tell Ricks to get his squad on the deck now.
โอ้ โดนยิง
Sir, our forces have assembled at Rally Point Alpha.
พร้อมลุยแล้ว พร้อมลุยแล้ว เครื่องร้อน แล้ว
Pilots, today you have a chance to establish peace on the frontier.
นี่เรานั่ง คุกเข่าอยู่ป่าวะเนี่ย
Make it count.
ไป ลุย เฮ้ย ใครยิงอะไรวะ ปืนพก ปืนกลครับ วิ่งนะครับ ลุยแล้วนะครับ
All ground forces, secure the hard points. All units be advised, the turrets are online for Alpha. The radar is taking major damage.
อ๋อตายแล้วเหรอ ตายง่ายจังวะ โห กูตกใจหมด อ๋อ กระตุก frame rate ตก โอ้ โอเค headshot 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 อ้าวโหโดนตุ๋ยสไปดี้โซนี่คนนะครับ โอ้ย อะไรวะ อ้าวพวกเดียวกัน โอ้โหย โอ้ฝั่งนู้นแต้มเยอะมากเลยอ่ะ พาทีมแพ้ป่ะวะเนี่ยทีมเรามีแต่เลเวลหนึ่งอ่ะ อะไรวะ อะไรวะ มันมีหุ่นยนต์แล้วเหรอ ถีบแม่งเลย <laughs> เนี่ยเราโดนกูถีบ ไหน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  นี่คืออะไรเราต้องยึดยึดตรงนี้เหรอ โอ้ยหุ่นยนต์ ไม่เขาไม่บวก มาชิดต้นไม้ไว้ครับ แต่ผม เฮ้ยเราอยู่ฝั่งสีน้ำเงินเราต้องไปยึดสีแดงใช่ไหม โอ้ยโอ้ยติด ไปแล้ว โอ้โห ไอ้นี่ บอทเราวะเนี่ยโดนบอทฆ่าเนี่ยโอ้ร้อยสามห้าต่อห้าหก มากาคัดชัด หุ่นยนต์กูมาแล้วไปละ มา มึง ตากูแล้ว มามามา มา มาเอาดิเอาดิ โดนโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไป โอ้ บวกมันบวกมันบวกมัน โดนไปดิ อ๋อมา ทำไมไม่เจอใครเลยวะโอ้โหสกอร์นำไปสองร้อย แจกแต้มชัด ไหนวะไม่เจอคนเลยอะ ไปใส่แม่งก่อนเลย
Damage core online. Warning, excessive damage sustained.
ไม่หนี อะไรเล่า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 
Warning, heavy damage incoming. Damage core activated.
ถีบแม่งเลย
You now have increased damage output.
โอ้โหมันตายยากตายเย็นจังวะ
Critical damage. Take evasive action.
เอ้าเหี้ยไม่กระโดดฆ่าตัวตาย โอ้ยฉลาดนะเนี่ย
We just lost Bravo.
โอ้แต่ฆ่าได้อยู่แล้ว ไหนอะไม่เห็นคนเลย กูเจอแล้วนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
Pilot, you're approaching Bravo. What's up?
ไหนวะ ฆ่ามันให้หมด
We're getting destroyed out here. We've got to do whatever it takes to turn it around.
กลับไปยึดก่อน ยึดใช่ไหมเขาเรียกว่ายึดใช่ไหมอย่างเงี้ย อะไรเรามึงทำอะไรกูเห็นนะ อะไรเราอะไรเราอะไรฮะฮะฮะสะกิดพี่กับน้อง อะไรอะอะไรอะเห็นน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 ะ แพ้ครับ ตาแรก ตายสามคิวหก โอ้โหอะไรเนี่ย คะแนนน้อยน้อยอุ้ยปิงแปดสามลื่น อ๋อเฮียยิงคุณพูดด้วยกันทำไมวะ เมื่อกี้เห็นนะ
We didn't even kill off their fleet. fifty-four ships destroyed.
ฆ่าคนครับ
How many of those ships were civilians? Today's civilians are tomorrow's
โดนลุมสิโดนลุมสิมาคนเดียวก็โดนลุมสิ
Time, sir. I want that fleet found. Break out.
โอ้โห
Dropships at the evac point. Evacuation.
โขอขับเจ้าเถอะ มา ลงสวยครับ ยิงแม่งเลย ยิง โอ้โดนยิง เฮ้อตาแรกคิวไปหกครับ ตายไปสาม อะไรแอดเซาสามสิบปิง ไม่มีพอยต์บอกเนี่ย ตาแรกประสบการณ์ตาแรกอื่นๆนะครับ อ๋อ แล้วก็อัพด้วย โอเค โอเค ปิงเยอะ เอ้ย ปิงน้อยดีครับ เล่นไหว โอเค Pilot Loadout อ๋อ นี่ตัวละครใหม่ใช่ไหม
All personnel, this is Vice Admiral Graves.
ไททัน
As you know, the militia fleet remains operational in the wake of their refueling raid in the Yuma system,
เลือก หุ่นนะครับ ฟึ บฟึบ อันไหนดี อ่ะ
and we have deployed probes to a number of sectors. Spyglass will brief you on the results of the search.
Survival
Pilots, I have scanned all possible destinations within jump range of the Yuma system.
ไม่เอา รีเจนอะเอาตัวเนี้ย ผมชอบบวก
Life forms have been detected in Sector Bravo two one seven,
แล้วอยู่ฝั่ง นู้นอะฝั่งนู้นมันเก่งอะ
previously believed to be uninhabited. The militia forces we seek may be hiding there.
เพื่อนกันแน่เลย
Recommend an advanced team led by Sergeant Blisk to investigate, with a suitable complement of supporting units.
พวกนั้นอะ
Very well. So ordered. All pilots, gear up and stand by for deployment.
จากการที่เล่นมาตาหนึ่งครับ ภาพสวยดีนะ
Sergeant Blisk has command on the ground.
เกม
Good luck.
Fighting แนวการรบอย่างเงี้ย
Graves out.
แจ่มเลยสวยมาก แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจกับเกมอ่ะ เพิ่งเล่นอ่ะ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับบางคนที่เข้ามาดู หัดเล่นจริงๆครับ เพิ่งเล่นตาแรกเลยเนี่ย โอเค มาเริ่มกันเลย ฉากใหม่นะครับ ฉากเก่ายังไม่คุ้นเลยเล่นฉากใหม่อีกแล้วอ่ะ ก็ดีนะ ฉากเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนพวกเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย เล่นๆกัน ดีดัตดีดัต เจอแต่ดีดัต มา วันนี้จะเล่นให้ดีกว่าเดิมนะครับ
Sir, we haven't found any militia.
แต่ขับหุ่นยนต์แล้วดูมีอำนาจมากเลยอะ
Copy that. Keep looking. But I like the way these Spectres kill, eh?
Escape ฟึบ
Next-gen automatic infantry is the future, but taking out a bunch of civilians is hardly a test.
อ้าว โอ้
Now that's a real threat.
หน้าเหมือนไอ้นั่นเลยอะ
Deploy three more racks of Spectres.
เกมอะไรวะ Dead Space ลุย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  ลุยครับวิ่ง เฮ้ย หลบตรงนี้ก่อน เขาไปทางฟ้ากันครับ ผมไปเรียบดินนะครับ ปึ๊บ อยู่ไหนกันวะ
Listen up, pilots. This will be a good test of our new Spectres. Prepare for a battle of attrition. Neutralize every militia unit in the area.
โอ้
Good luck.
อะไรวะ โดนคนฆ่าเลยครับมาถึง อืม เจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอฮะ อ้าว ตายสองแล้ววะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
Vice Admiral Graves, the militia have accessed the distress beacon logs. They're attempting to locate the remaining terrorists. Lewis, you said this camp was wiped out. Find out where the rest of them went.
โอ้ยเห็นนะ อยู่ไหนกันวะ
All units, the militia are slightly ahead of us, but there's plenty of time to turn it around. Get it done. Let's go. Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
โดนตัวอยู่สิมึง โอ้โห โหปืนโต เอาวะ ค่าหนึ่งตายสาม
Sir, I've intercepted an enemy transmission. Voice only. Playing it now.
นี่เห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ
Spyglass, intercept that signal and clean it up.
โอ้ โอ้
Pilot, your Titan will be ready in thirty seconds.
เอาวะ กระโดดเตะได้คนหนึ่ง <laughs> โอเค โอ้นี่หนึ่งมันฆ่าไปสิบหก สิบแปด
Pilot, your Titan.
ไอ้พวกนี้มันมีประสบการณ์การเล่นสูงนะครับ อ้าว เราปาระเบิดโดนใครด้วยอะ <laughs>
Sir, I've intercepted another fragment. Voice only.
มาแล้ว ไททันเรา ลุย
Transferring control to pilot.
Found that voice, sir? Voice of the Find out where it's coming from.
Warning, another Titan is attacking you. Warning, threats attacking.
โอ้โห โดนตุย โดนลุม
Warning, core reactor overload.
แอบขึ้นมัน เฮ้ยมันเห็นปะวะ
Sir, the broadcaster is using an unknown encryption format. I will require more time to triangulate his position.
แอบยิงตุยมัน
Very well. Let's turn that colony upside down if we have to. Who is this guy? His name is James McCallum,
เอ้า ไม่กด E ไม่ ขึ้นนะ
I S C commander. He wants
โอ้โดนเหยียบฟรี
Stop.
ค่าสี่ตายหกนะครับ โอ้โหดูสกอร์โคตรขาดอะ
All units, be advised. We are losing the battle and have sustained massive casualties. Defeat is imminent.
โอ้โห ใครโดน สู้เขาไม่ได้เลยอะ อะไรวะ ดูในแมปนี่ว่าจุดสีแดง
We'll waste some time
โอ้โห
We've lost this battle, pilot. Pull back to the evac point. We've got a mul carriers down there.
แพ้แก
We'll find them soon enough.
ไม่ไหวเลย
Vice Admiral Drake, I have the enemy transmission. Patching in.
โอ้โห
McCallum. Spyglass, open a channel. Yes, sir.
อ้าวข้อความเด้ง
Channel open, Vice Admiral. You should have stayed gone, McCallum.
โอ้ตอนนี้กากที่สุดแล้วครับค่าสี่ตายแปด
Great. You're on the wrong side, aren't you? We're soldiers, Mac. Retrieving these things we set out. I'm awake now, you son of a bitch.
โอ้ โอ้แพ้เลยอะ ดูที่หนึ่งดิ คิวบอทไปยี่สิบห้าคิวนักบินไปสิบสาม นี่ผมคิวบอทไปสี่ ต้องปรับปรุงต้องปรับปรุง หรือว่าจะหาห้องใหม่ดีวะ มันหาห้องใหม่ได้ไหมเนี่ย โอ้โหดู อี เอ็กซ์ พี ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ Leave นะครับ Yes Leave Lobby ครับ ไปหาห้องก่อนนะครับ ไม่ไหวครับ Play Resume Camping Search ขอให้เจอทีมดีๆหน่อยแล้วกัน จะได้ประคองคนไม่เก่ง คนเพิ่งหัดเล่น อืมอืมอืม ทำไม search นานจุง Result ศูนย์ Result ศูนย์ Pilot Connecting เรียบร้อย อ้าว เข้าอย่างนี้เลยเหรอ ด่านเมื่อกี้นี่นาที่เราแพ้ อืม อยู่ทีมเดิมด้วยอ่ะ ไอ เอ็ม ซี
Listen up, pilots. This will be a good test of our new Spectres.
โอ้
Prepare for a battle of attrition.
โอ้
Neutralize every militia unit in the area.
เอาวะ สูสีไว้ตานี้
Good luck.
ไป เอาตัวไป
Pilot, your Titan will be ready in sixty seconds.
เอาเฮ้ย
Pilot, your Titan will be ready in thirty seconds.
โอ้ โอ้ หนี โอ้โห โดนยิงหลัง หนีไม่ทัน เดี๋ยวไปดูทางโน้นนะครับ
Sir, I've intercepted another fragment. Voice only.
ยิงนี่เลย
You know that voice, sir?
โอ้โห
Voice of the devil. Find out where it's coming from.
<laughs> หนีเสือปะจระเข้ ทำไมไม่สู้ เมื่อกี้เห็นเรื่องมันนิดเดียวด้วย เสียดาย ผมไม่มีปืน มีปืนอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่เลยปืนนี้
Command on that. Stand by for Titan one.
มาแล้ว ไปละ
A I offline. Pilot mode engaged. Warning. Threat level high.
Sir, broadcast retrieved in unknown encryption format.
ทำลายหุ่นแม่งเลย
I will require more time to triangulate the position.
Caution. You are outnumbered.
Very well. Let's turn that colony upside down
ต่อยแม่งเลย
Who is this guy? Name is James McCarran,
Damage core is online and recharging.
former I M C commander. Wanted for mutiny. Find him.
Warning. Seven and three
โอ้ ยิงกันมั่วเลยนะเนี่ย ไหนวะ เห็นนะ อยู่นั่น มันแอบอยู่มันแอบอยู่ โอ้หนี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  หายตัว มันตามมาแน่ มันหายวะ แม่กูเห็นนะ
Be advised, the replacement capsule
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ แพ้แล้ว
Locked in, Battle Pilot. Fall back to the evac point. Gonna move there and trap there won't find it soon enough. Flight ammo right. I have the enemy transmission. Patching in.
หนี
Spyglass, open and shut. Channel open, my captain.
ยิงหลังแม่งเลย
You should have stayed gone, McAllen. Grays, you're still on the wrong side, aren't you? We're soldiers, Mac.
อ้าว
We're dreaming for you to sit out.
เราไม่เห็นมียานลง มาอ๋อ
Now, you son of a bitch.
โอเคผมไปก่อนเวลานี่เอง เอาวะ โอเคแพ้ไป เท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ดตัว โหเซ็งเลย โอเคครับ ได้เท่าไหร่มั่งเนี่ย โอ้ยพี่น้อยน้อย เลเวลสามแล้ว โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนผมไป test ให้มันเทพกว่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูว่าความสามารถ จะดีขึ้นกว่าคลิปนี้หรือเปล่านะครับคลิปนี้เกรียนมากโอเคแค่นี้ก่อนนะครับบายครับ